Good morning. Welcome to English class with ครูแก้วนะคะ มาพบกับครูแก้วอีกแล้วค่ะ กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง colors หรือว่าสีนั่นเองนะคะ แต่ว่าจะมีสีอะไรบ้างนั้น เราไปดูกันเลยค่ะ คำแรกนะคะ red red แปลว่าสีแดงค่ะ blue blue แปลว่าสีฟ้าหรือสีน้ำเงินค่ะ green green แปลว่าสีเขียวค่ะ yellow yellow แปลว่าสีเหลืองค่ะ เอาละค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาทบทวนคำศัพท์ที่เราได้เรียนไปนะคะ อีกรอบนึงนะคะ ให้นักเรียน open your book at page 71 นะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือที่หน้า 71 เลยค่ะ และเรามาดูพร้อมๆกันนะคะ เขาบอกว่า listen and say ให้นักเรียนฟังแล้วก็พูดตามครูแก้วอีกครั้งหนึ่งนะคะ คำแรกค่ะ red red หมายถึงสีแดง blue blue หมายถึงสีฟ้าหรือสีน้ำเงินค่ะ คำต่อไปนะคะ green green หมายถึงสีเขียว yellow yellow หมายถึงสีเหลืองค่ะ เมื่อเราเรียนรู้คำศัพท์ของสีแล้วนะคะ เวลาเราจะบอกว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้มีสีอะไร เราก็นำคำศัพท์ของสีไปไว้ที่หน้าคำนั้นนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างนะคะคำแรกค่ะ A yellow cup a yellow cup คำว่า cup นะคะ หมายถึงถ้วยค่ะ ถ้วยกาแฟแบบนี้นะคะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า cup cup แปลว่าถ้วยนะคะ A yellow cup ก็คือถ้วยสีเหลืองนั่นเอง ต่อไปค่ะ A red umbrella a red umbrella คำว่า umbrella หมายถึงร่มนะคะ A red umbrella ก็คือร่มสีแดงนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ A green tree a green tree คำว่า tree ก็คือต้นไม้ใช่ไหมคะ A green tree ก็คือต้นไม้สีเขียวนั่นเองค่ะ สุดท้ายนะคะ a blue van a blue van คำว่า van หมายถึงรถตู้ค่ะ a blue van ก็คือรถตู้สีฟ้านั่นเอง นักเรียนพอจะเข้าใจไหมคะว่าการที่เราจะบอกคำศัพท์ว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้มีสีอะไร ให้นักเรียนนำคำศัพท์ของสีนะคะ ไปวางไว้ข้างหน้าคำนั้นนะคะ มันก็จะบ่งบอกว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้มีสีอะไรนะคะ ต่อไปเราจะไปทำแบบฝึกหัดของวันนี้กันค่ะ ไปกันเลยค่ะ แบบฝึกหัดในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือหน้าที่ 79 ค่ะ Open your book at page 79 นะคะ ข้อที่ 2 นะคะ เขาบอกว่า circle the pictures ให้นักเรียนวงกลมภาพให้สัมพันธ์กับคำศัพท์ที่เขาให้มานะคะ ข้อ A ถึงข้อ D ค่ะ ให้นักเรียนวงให้ถูกต้องนะคะ เสร็จแล้วถ่ายรูปส่งให้ครูแก้วด้วยนะ สำหรับวันนี้ครูแก้วขอฝากไว้เท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ Goodbye.